คุณจะทำอย่างไรถ้าลูกของคุณพยายามจะขโมยทุกสิ่งที่คุณสร้างมาทั้งชีวิต ฉันเกือบจะสูญเสียทุกอย่างไปในเสี้ยววินาที จนกระทั่งฉันเปิดเผยความลับที่ทำให้ผู้พิพากษาหน้าซีดเผือด และลูกชายของฉันก็หวังว่า เขาจะไม่ท้าทายฉันเลยอยู่กับฉันนะคะ เพราะคุณจะไม่มีทางเดาได้เลยว่าจุดพลิกผันที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งคืออะไร ฉันกำลังนั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีที่อบอวลไปด้วยกลิ่นหนังสือเก่า และเหงื่อที่เกิดจากความประหม่าเป็นสถานที่ที่เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง และทุกเสียงไอจะสะท้อนก้องไปทั่วผนังม้านั่งไม้แข็งเหมือนก้อนหิน และอากาศก็อบอวลไปด้วยความตึงเครียด และกลิ่นโคโลนที่แรงเกินไปของใครบางคน ฉันกำกระเป๋าถือแน่นราวกับว่ามันเป็นแพชูบและฝั่งตรงข้ามคือลูกชายของฉันเลือดเนื้อเชื้อเคื้อของฉันเองเขามองฉันเหมือนฉันเป็นคนแปลกหน้าที่เพิ่งจะขับรถปาดหน้าเขาไปเขามีทนายความขนาบข้าง ซึ่งดูเหมือนกำลังมาคัดเลือกบทบาทตัวร้ายในละครน้ำเน่าทั้งผมที่หวีเรียบแปล้ และชุดสูทที่น่าจะแพงกว่ารถคันแรกของฉันเสียอีกฉันเกือบจะคาดหวังให้เขาบิดหนวดที่ไม่มีอยู่จริงและหัวเราะเสียงดัง พินัยกรรมของสามีผู้ล่วงลับของฉันคือดาวเด่นของวันนี้ และดูเหมือนว่าในสายตาของลูกชายฉันคือตัวร้ายมันตลกดีใช่ไหมคะ คุณใช้เวลาทั้งชีวิตรักใครสักคนเลี้ยงดูเขาเสียสละ เพื่อเขาแล้ววันหนึ่งคุณก็พบว่าตัวเองอยู่คนละฝั่งในห้องพิจารณาคดีราวกับว่านิทานก่อนนอน และหัวเข่าที่ถลอกปอกเปิกเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้น ฉันเหลือบมองเขาอยู่เรื่อยๆ เพื่อมองหาร่องรอยของเด็กชายตัวเล็กๆ ที่เคยวิ่งมากอดฉันด้วยอ้อมแขนที่เปิดกว้างแต่ทั้งหมดที่ฉันเห็นคือชายที่แข็งกระด้างด้วยความโลภและความแค้นใจมันมากพอ ที่จะทำให้หัวใจของคนเป็นแม่เจ็บปวดผู้พิพากษา ซึ่งเป็นผู้หญิงท่าทางเคร่งขรึมสวมแว่นตาที่ปลายจมูกสั่งให้ทุกคนในห้องอยู่ในความสงบ ทนายความของลูกชายฉันลุกขึ้นยืนด้วยความมั่นใจและมีเสน่ห์ และเริ่มปั้นเรื่องว่าฉันไม่เหมาะสมที่จะจัดการมรดกที่สามีของฉันทิ้งไว้ เขาใช้คำพูดอย่างขาดความรับผิดชอบ และฟุ่มเฟือย วาดภาพฉันว่าเป็นพวกใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายที่พร้อมจะล้มละลายได้ทุกเมื่อที่ไปช้อปปิ้งฉันอยากจะหัวเราะออกมาจริงๆ ถ้าเพียงแต่เขารู้ว่าฉันต้องตัดคูปองหรือปะเสื้อผ้าเก่าๆ เพื่อให้มีเงินใช้จ่ายมากี่ครั้ง แต่ฉันก็เงียบปากไว้ เพราะฉันรู้ดีกว่าที่จะไปขัดจังหวะคนที่หลงไหลในเสียงของตัวเอง จากนั้นก็ถึงตาลูกชายของฉันเขายืนขึ้นมือสั่นเล็กน้อย และชี้มาที่ฉันด้วยท่าทีที่น่าทึ่งซึ่งครูสอนการแสดงระดับมัธยมปลายทุกคน จะต้องภูมิใจ ยายแก่นี่รู้วิธีผลาญเงินที่ไม่สมควรจะได้เท่านั้นแหละ เขาพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือด้วยความโกรธที่เสแสร้ง คำพูดเหล่านั้นลอยอยู่ในอากาศหนักอึ้งและแหลมคม และชั่วขณะหนึ่งฉันรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าหัวใจของฉันเต้นรัวอยู่ในอก และฉันสงสัยว่าคนอื่นจะได้ยินเสียงมันไหมฉันเกือบจะหัวเราะ เพราะเรื่องทั้งหมดมันไร้สาระมากนี่คือเด็กชายคนเดียวกับที่เคยร้องไห้เพราะฉันไม่ยอมให้เขากินไอศกรีมเป็นอาหารเช้า และตอนนี้เขากำลังยืนอยู่ต่อหน้าผู้พิพากษาพยายามที่จะเอาทุกอย่างที่พ่อของเขาและฉันสร้างขึ้นมาด้วยกันไป ผู้พิพากษาแค่พยักหน้าสีหน้าของเธออ่านไม่ออก และทนายคนนั้นก็ยิ้มกริ่มเหมือนกับว่าเขาใช้เงินมรดกของฉันไปกับเรือยอชต์ลำใหม่แล้ว ฉันแทบจะเห็นเครื่องหมายดอลลาร์ในดวงตาของเขามันเหมือนกับว่าฉันได้หลงเข้าไปในจักรวาลคู่ขนานที่ทุกอย่างกลับตาลปัตรไปหมดคุณเคยรู้สึกไหมว่าโลกมันกลับหัวกลับหาง เหมือนกับว่าคุณเป็นคนเดียวที่มีสติในห้องที่เต็มไปด้วยคนที่เสียสติไปแล้ว นั่นคือฉันในตอนนั้น ฉันอยากจะลุกขึ้นยืนและตะโกนว่า พวกคุณได้ยินเรื่องนี้ไหม พวกคุณเชื่อจริงๆเหรอว่าฉันเป็นตัวร้ายที่นี่ แต่ฉันยังคงนั่งอยู่มือของฉันประสานกันแน่นบนตัก เพราะฉันรู้ว่าฉันต้องเล่นตามกฎของพวกเขาขณะที่การพิจารณาคดีดำเนินไปฉันก็อดไม่ได้ที่จะปล่อยให้ความคิดของฉันล่องลอยไป ฉันจำวันแรกๆของชีวิตแต่งงานได้ตอนที่สามีกับฉันเก็บหอมรอมริบทุกบาททุกสตางค์ เพื่อซื้อบ้านหลังแรกของเราฉันจำคืนที่เรานอนดึกกังวล เรื่องค่าใช้จ่าย และฝันถึงอนาคตที่ดีกว่าสำหรับลูกชายของเราฉันจำความภาคภูมิใจในดวงตาของสามีได้เมื่อในที่สุดเขาก็เขียนพินัยกรรมเสร็จ เพื่อให้แน่ใจว่าฉันจะได้รับการดูแลหากเกิดอะไรขึ้นกับเขาเขาวางใจฉัน เขาเลือกฉันให้สืบทอดมรดกของเขา และตอนนี้ฉันกลับถูกกล่าวหาว่าผลาญมันทั้งหมดฉันเหลือบมองลูกชายอีกครั้งมองหาสัญญาณของความสำนึกผิด หรือความสงสัย แต่กรามของเขาเกร็ง และดวงตาของเขาเย็นชาฉันสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กชายที่เคยขอให้ฉันเล่านิทานก่อนนอนอีกเรื่องหนึ่งที่เคยเอามือเล็กๆของเขามาซุกในมือของฉันเมื่อเขากลัว เขาไปเป็นผู้ชายที่ด่วนตัดสิน และกระตือรือร้นที่จะเอาสิ่งที่ไม่ใช่ของตัวเองไปตั้งแต่เมื่อไหร่ ฉันรู้สึกผิดแวบหนึ่งสงสัยว่า ฉันจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปได้ไหมถ้าฉันจะเลี้ยงดูเขาให้เห็นคุณค่าของครอบครัวมากกว่าโชคลาภแต่แล้วฉันก็นึกถึงการเสียสละทั้งหมดที่ฉันทำความรักทั้งหมดที่ฉันมอบให้เขา และฉันก็ตระหนักว่าบางสิ่งบางอย่างอยู่นอกเหนือการควบคุมของเรา ทนายความพูดต่อไปเรื่อยๆแจกแจงทุกความผิดที่เขามองเห็นและทุกความผิดพลาดในจินตนาการที่ฉันเคยทำฉันไม่สนใจเขาแต่หันไปจดจ่อกับจังหวะการหายใจของตัวเองแทนเข้าและออกเข้าและออกฉันเตือนตัวเองว่าฉันแข็งแกร่งกว่าที่ฉันรู้สึกฉันเคยผ่านพายุที่เลวร้ายกว่านี้มาแล้วฉันนึกถึงสามีของฉันมือที่มั่นคงและรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเขาและฉันก็ดึงความแข็งแกร่งจากความทรงจำของเขา ในที่สุดผู้พิพากษาก็หันมาหาฉันสายตาของเธอเฉียบแหลมและประเมินคุณมีอะไรจะพูดเพื่อตัวเองไหม เธอถามฉันสูดหายใจเข้าลึกๆเพื่อรวบรวมสติฉันรู้ว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปฉันเป็นหนี้ตัวเองและสามีของฉันที่จะต้องยืนหยัดและพูดความจริงของฉัน เพราะถ้ามีสิ่งหนึ่งที่ฉันได้เรียนรู้มาตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือคุณไม่สามารถปล่อยให้คนอื่นมากำหนดคุณค่าของคุณได้ แม้แต่ลูกของคุณเองและดังนั้นด้วยหัวใจที่เต้นรัวและมือที่สั่นเล็กน้อยฉันเตรียมที่จะพูดคำที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งให้เราย้อนกลับไปสักหน่อย เพราะทุกเรื่องราวมีจุดเริ่มต้น และเรื่องของฉันก็เริ่มต้นนานก่อนการเผชิญหน้าในห้องพิจารณาคดีนั้นสามีของฉันขอให้ไปสู่สุคติเขาเป็นนักวางแผนในทุกแง่มุม เขาเป็นคนประเภทที่เก็บใบเสร็จสำหรับของที่เราซื้อเมื่อ 20 ปีที่แล้วเผื่อไว้เขาจะทำรายการสำหรับรายการของเขาและเขามักจะมีแผนสำรองสำหรับแผนสำรองของเขาเสมอตอนที่เขาป่วยเขานั่งลงกับฉันที่โต๊ะในครัวโต๊ะตัวเดียวกับที่เราใช้ร่วมกันมานานหลายสิบปี และบอกฉันว่า เขาต้องการให้แน่ใจว่าฉันจะได้รับการดูแลไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ฉันจำได้ถึงสัมผัสของมือของเขาที่วางทับมือของฉันอบอุ่น และปลอบโยนขณะที่เขาอธิบายรายละเอียดของพินัยกรรมของเขาเขาทิ้งทุกอย่างไว้ให้ฉันพร้อมกับโน้ตที่ซ่อนอยู่ข้างในซึ่งเขียนเพียงว่า เพราะคุณทำให้บ้านของเราเป็นบ้านเสมอมา หวานใช่ไหมคะ ฉันร้องไห้เมื่อได้อ่านมัน และฉันก็ยังคงเก็บโน้ตนั้นไว้ในโต๊ะข้างเตียงพับไว้ และเก่าคร่ำคร่าจากการเปิดอ่านนับครั้งไม่ถ้วนเพียง เพื่อจะรู้สึกใกล้ชิดกับเขาอีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าลูกชายของฉันจะคิดว่าบ้านหมายถึงกองทุนสำหรับวันหยุดพักผ่อนในอนาคตของเขาฉันเดาว่า ฉันไม่ควรจะแปลกใจเขาเป็นคนมีรสนิยมแพงมาตั้งแต่เด็กในขณะที่เด็กคนอื่นๆ มีความสุขกับการไปเที่ยวสวนสาธารณะ เขาต้องการแกดเจ็ตล่าสุดรองเท้าผ้าใบที่เจ๋งที่สุดงานวันเกิดที่ใหญ่ที่สุดฉันพยายามสอนให้เขาเห็นคุณค่าของการทำงานหนักแต่บางครั้งฉันก็สงสัยว่าฉันทำมากเกินไปหรืออาจจะน้อยเกินไป นั่นไม่ใช่คำถามนิรันดร์สำหรับคนเป็นแม่เหรอ ฉันตามใจเขาเกินไปหรือเปล่า ฉันตอบว่าได้บ่อยเกินไปหรือว่าฉันเข้มงวดเกินไป ความรู้สึกผิดคืบคลานเข้ามาในตอนดึกเมื่อบ้านเงียบสงัด และเสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงติ๊กต๊อกของนาฬิกาเก่าในโถงทางเดินฉันจะนอนไม่หลับทบทวนทุกการตัดสินใจทุกการโต้เถียงทุกช่วงเวลาที่ฉันน่าจะทำอะไรที่แตกต่างออกไปได้ แต่แล้วฉันก็นึกถึงหัวเข่าที่ถลอกปอกเปิกทั้งหมดที่ฉันจูบโครงงานวิทยาศาสตร์ที่ฉันช่วยทำครั้งที่ฉันอดนอน เพื่อเย็บชุดสำหรับละครของโรงเรียน หรืออบคัพเค้กสำหรับงานปาร์ตี้ของชั้นเรียนฉันจำครั้งที่ฉันปฏิเสธ เมื่อเขาต้องการของเล่นชิ้นใหม่ไม่ใช่เพราะฉันไม่รักเขา แต่เพราะฉันต้องการให้เขาเข้าใจว่าสิ่งของต่างๆ ไม่ได้ถูกส่งมาให้คุณง่ายๆในชีวิต ฉันอยากให้เขาเติบโตขึ้นมาอย่างรู้สึกขอบคุณ เพื่อเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขามีเพื่อรู้จักความพึงพอใจจากการได้อะไรมาด้วยตัวเองบางครั้งฉันคิดว่า เขาเข้าใจและบางครั้งฉันคิดว่ามันเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา แต่ฉันพยายามแล้วพระเจ้าทรงทราบดีว่าฉันพยายามแล้ว หลังจากที่สามีของฉันจากไปบ้านก็รู้สึกว่างเปล่ากว่าที่เคย ฉันเดินไปตามห้องต่างๆ สัมผัสสิ่งของที่เราเก็บสะสมมาตลอดชีวิต ด้วยกันเก้าอี้นวมเก่า ที่เขาเคยนั่งอ่านหนังสือพิมพ์ผ้าม่านสีซีดที่เราเลือกซื้อกันตามใจชอบโต๊ะในครัวที่มีรอยขีดข่วน และคราบสกปรกจากการทานอาหารเย็นของครอบครัวมาหลายปีทุกมุมมีความทรงจำและทุกความทรงจำเป็นเครื่องเตือนใจถึงสิ่งที่ฉันสูญเสียไป แต่ฉันก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่เงียบงันเติบโตขึ้นในตัวฉันความมุ่งมั่นที่จะทำตามความปรารถนาของเขา และปกป้องชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันนั่นคือเหตุผลที่เมื่อลูกชายของฉันเริ่มเรียกร้องเกี่ยวกับพินัยกรรมฉัน จึงรู้สึกประหลาดใจในตอนแรกมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับว่าบ้านหลังนี้ใหญ่เกินไปสำหรับฉันที่จะดูแลหรือว่าฉันควรคิดถึงการย้ายไปอยู่ที่เล็กกว่า และมีความสุขกับชีวิต จากนั้นมันก็เริ่มตรงไปตรงมามากขึ้นเขาต้องการทราบเกี่ยวกับการลงทุนเงินออมทรัพย์สิน เขาพูดถึงการเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์ และการวางแผนสำหรับอนาคต แต่ฉันมองเห็นการคำนวณในดวงตาของเขามันไม่ใช่เรื่องความเป็นอยู่ที่ดีของฉันมันเป็นเรื่องของตัวเขาเองฉันพยายามใช้เหตุผลกับเขาเพื่ออธิบายว่าพ่อของเขาได้แสดงความปรารถนาของเขาอย่างชัดเจนแล้วแต่เขาไม่ยอมฟัง เขามองว่าพินัยกรรมเป็นอุปสรรคเป็นสิ่งที่ขวางกั้นระหว่างเขากับชีวิตที่เขาคิดว่า เขาสมควรได้รับฉันนอนไม่หลับด้วยความกังวลไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เกี่ยวกับความหมายของทั้งหมดนี้นี่เป็นความผิดของฉันเหรอ ฉันล้มเหลวในฐานะแม่หรือเปล่า ฉันย้อนกลับไปทบทวนทุกบทสนทนาทุกการโต้เถียง เพื่อค้นหาช่วงเวลาที่สิ่งต่างๆผิดพลาดไป แต่ความจริงก็คือบางครั้งคนเราก็เลือกทางเดินของตัวเองไม่ว่าคุณจะรักพวกเขามากแค่ไหนก็ตามฉันตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินมันเกี่ยวกับความเคารพความรักการยืนหยัด เพื่อตัวเองอาจจะเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมาขณะที่นั่งอยู่ในห้องพิจารณาคดีฉันรู้สึกถึงน้ำหนักของหลายปีที่ผ่านมาที่กดทับฉันอยู่ฉันนึกถึงการเสียสละที่ฉันทำความฝันที่ฉันพักไว้ความแข็งแกร่งที่เงียบงันที่ต้องใช้เพื่อรักษาครอบครัวของเราไว้ด้วยกันทั้งในยามสุข และยามทุกข์ฉันนึกถึงความเชื่อมั่นของสามีที่มีต่อฉันความไว้วางใจที่เขามอบให้ในมือของฉันและฉันรู้ลึกๆว่าฉันไม่สามารถปล่อยให้ลูกชายของฉันหรือใครก็ตามมาพรากสิ่งนั้นไปจากฉันได้ฉันต้องต่อสู้ไม่ใช่แค่เพื่อเงินแต่เพื่อศักดิ์ศรีของฉันเพื่อความทรงจำของสามีของฉันและเพื่อชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันมันตลกดีใช่ไหมคะ เราใช้เวลาส่วนใหญ่ในชีวิตของเราให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนทำให้ตัวเองเล็กลง เพื่อให้คนอื่นได้เฉิดฉายแต่เมื่อถึงเวลาที่คุณต้องขีดเส้นเพื่อบอกว่าพอแล้วฉันตระหนักขณะที่นั่งอยู่ที่นั่นว่าฉันเบื่อที่จะต้องขอโทษในสิ่งที่ฉันเป็นสำหรับสิ่งที่ฉันหามาได้สำหรับความรักและความห่วงใยที่ฉันมอบให้กับครอบครัวของฉัน ฉันเบื่อที่จะปล่อยให้ความรู้สึกผิดและความกลัวมาครอบงำชีวิตของฉันนี่คือช่วงเวลาของฉันที่จะลุกขึ้นยืนพูดความจริงของฉัน และแสดงให้ลูกชายของฉันและโลกเห็นว่าฉันแข็งแกร่งกว่าที่พวกเขาเคยจินตนาการไว้ ดังนั้นขณะที่ผู้พิพากษามองมาที่ฉันรอคอยคำตอบของฉันฉันก็ยืดหลังตรงเชิดคางขึ้นและเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้เพื่อสิ่งที่ถูกต้องเป็นของฉัน ไม่ใช่แค่เงินแต่เป็นความเคารพความรักและมรดกที่สามีของฉันและฉันได้สร้างขึ้นมาด้วยกันทีละก้อนทีละปีและในขณะนั้นฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ต่อสู้เพื่อตัวเองเท่านั้นฉันกำลังต่อสู้เพื่อผู้หญิงทุกคนที่เคยถูกประเมินค่าต่ำไปถูกมองข้าม หรือถูกผลักไสและฉันก็พร้อมแล้วกลับมาที่ห้องพิจารณาคดีที่ซึ่งบรรยากาศตึงเครียดจนคุณแทบจะหันมาแล้วเสิร์ฟพร้อมมันฝรั่งบดได้เลย ฉันสาบานได้เลยว่าสิ่งเดียวที่ขาดหายไปคือพายุฝนฟ้าคะนองข้างนอกและเพลงประกอบที่น่าทึ่งผู้พิพากษา ซึ่งกำลังจัดเรียงเอกสารและเหลือบมองฉันผ่านแว่นตาของเธอ ในที่สุดก็เงยหน้าขึ้นสายตาของเธอเฉียบแหลมและคาดหวังทนายความของลูกชายฉันซึ่งยังคงยิ้มเยาะเย้ยเล็กน้อยเอนหลังพิงเก้าอี้ราวกับว่าเขากำลังวางแผนคดีใหญ่ครั้งต่อไปของเขาอยู่แล้วหรืออาจจะเป็นการซื้อของชิ้นใหญ่ชิ้นต่อไปของเขาด้วยเงินที่สามีของฉันหามาอย่างยากลำบากส่วนลูกชายของฉันนั่งตัวแข็งกรามเกรงสายตาของเขาสลับไปมาระหว่างฉันกับผู้พิพากษา ฉันแทบจะได้ยินความคิดของเขาเธอไม่มีอะไรเลยเธอจะยอมแพ้แต่ฉันไม่ยอมแพ้ไม่ใช่ครั้งนี้ฉันสูดหายใจเข้าลึกๆรู้สึกถึงน้ำหนักของทุกคืนที่นอนไม่หลับทุกคำอธิษฐานที่กระซิบทุกช่วงเวลาแห่งความสงสัย และความกังวลฉันนึกถึงสามีของฉันชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกันคำสัญญาที่ฉันให้ไว้ว่า จะปกป้องสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา และจากนั้นด้วยความสงบที่ฉันไม่รู้ว่า ฉันมีฉันมองตรงไปที่ผู้พิพากษา และพูดสามคำที่เปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง
เช็ควิดีโอสิคะ
ชั่วขณะหนึ่งห้องเงียบสงัดจนคุณได้ยินเสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊กต๊อกคิ้วของผู้พิพากษาเลิกขึ้นสูงจนฉันคิดว่ามันอาจจะหายเข้าไปในไรผมของเธอรอยยิ้มเยาะเย้ยของทนายความของลูกชายฉันสะดุดลงเล็กน้อย และลูกชายของฉันหน้าของเขาก็ซีดลงเร็วกว่าสีย้อมผมราคาถูกที่โดนฝนเขามองฉันเหมือนกับว่าฉันเพิ่งจะดึงกระต่ายออกมาจากหมวกหรืออาจจะเป็นโครงกระดูกออกมาจากตู้เสื้อผ้าของเขา คุณรู้ไหมคะสามีของฉันขอให้ไปสู่สุคติเขาเป็นคนที่รอบคอบและใส่ใจในรายละเอียดเขามักจะก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวเสมอเขาเป็นคนประเภทที่ตรวจสอบกุญแจสองครั้งก่อนนอน เป็นคนที่เก็บไฟฉายไว้ในทุกห้องเผื่อไว้ และเป็นคนที่ไม่เคยไว้ใจความทรงจำเพียงอย่างเดียวสำหรับเรื่องสำคัญ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่จะต้องปรับปรุงพินัยกรรมของเขาเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่ทิ้งอะไรไว้ให้โชคชะตา โดยที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เขามีกล้องตัวเล็กๆติดตั้งไว้ในห้องทำงานของเขาซ่อนอยู่บนชั้นหนังสือระหว่างหนังสือสงครามและสันติภาพฉบับเก่าที่เต็มไปด้วยฝุ่นกับนกฮูกเซรามิกที่ฉันเกลียดมาตลอดในคืนที่เขาลงนามในพินัยกรรมเขาได้บันทึกข้อความไว้เผื่อว่าจะมีใครโดยเฉพาะลูกชายของเราตัดสินใจ ที่จะคัดค้านความปรารถนาของเขาฉันพบวิดีโอนี้ โดยบังเอิญจริงๆฉันกำลังทำความสะอาดห้องทำงานของเขาในบ่ายวันฝนตกวันหนึ่งจัดเรียงเอกสารและของที่ระลึกเมื่อฉันสะดุดเข้ากับแฟลชไดรฟ์ที่เขียนด้วยลายมือที่เรียบร้อยของเขาว่าสำหรับกรณีฉุกเฉินเท่านั้นตอนแรกฉันคิดว่ามันอาจจะเป็นเอกสารภาษีเก่าๆหรืออาจจะเป็นสำรองของสูตรอาหารโปรดของเขาแต่เมื่อฉันเสียบมันเข้ากับคอมพิวเตอร์และเห็นหน้าของเขาบนหน้าจอชัดเจนเหมือนกลางวันแสกๆฉันก็รู้ว่า เขาทิ้งของขวัญชิ้นสุดท้ายไว้ให้ฉันซึ่งเป็นวิธีที่จะปกป้องตัวเองและมรดกของเขาหากเรื่องต่างๆเลวร้ายลง ผู้พิพากษาซึ่งตอนนี้ตื่นตัวเต็มที่แล้วได้ขอให้เจ้าหน้าที่นำแล็ปท็อปมาให้มือของฉันสั่นเล็กน้อยขณะที่ฉันยื่นแฟลชไดรฟ์ให้แต่ฉันก็รู้สึกสงบอย่างประหลาดเช่นกันฉันทำทุกอย่างที่ทำได้แล้วที่เหลือขึ้นอยู่กับโชคชะตา และคำพูดของสามีฉันวิดีโอปรากฏขึ้นบนจอภาพขนาดเล็กของห้องพิจารณาคดีเขาอยู่ที่นั่นนั่งอยู่ที่โต๊ะทำงานของเขาดูเหนื่อยเล็กน้อย
แต่ก็ยังคงเป็นผู้ชายที่ฉันรักมาหลายปี
เขาไอเบาๆเหลือบมองกล้องและเริ่มพูดถ้าคุณกำลังดูสิ่งนี้อยู่เขาพูดหมายความว่ามีคนกำลังคัดค้านพินัยกรรมของผมและถ้าคนคนนั้นคือลูกชายของเราผมก็ไม่แปลกใจเลยเขาหยุดชั่วคราวรอยยิ้มเศร้าๆปรากฏขึ้นที่มุมปากของเขาลูกรักถ้าลูกกำลังฟังอยู่พ่ออยากให้ลูกรู้ว่าแม่ของลูกคือหัวใจของครอบครัวนี้เธอคือเหตุผลที่เรามีบ้านไม่ใช่แค่บ้านเธอคือคนที่ทำให้เราอยู่ด้วยกันคนที่เสียสละคนที่รักลูกแม้ในเวลาที่ลูกทำให้มันยากลำบากพ่อทิ้งทุกอย่างไว้ให้เธอ เพราะเธอสมควรได้รับมันถ้าลูกพยายามจะเอาสิ่งนั้นไปจากเธอนั่นเป็นเพราะลูกให้ความสำคัญกับเงินมากกว่าครอบครัว และถ้าลูกกำลังดูสิ่งนี้อยู่ลูกรักน่าละอายใจจริงๆ ความเงียบที่ตามมานั้น ฉันเหลือบมองไปรอบๆห้องเห็นใบหน้าของผู้พิพากษาเปลี่ยนจากซีดเป็นชมพูริมฝีปากของเธอกดเป็นเส้นบางๆลูกชายของฉันจ้องมองที่หน้าจอดวงตาของเขาเบิกกว้างปากของเขาอ้าเล็กน้อย ทนายความเป็นครั้งแรกที่ไม่มีอะไรจะพูดฉันเกือบจะสงสารพวกเขาเกือบจะคำพูดของสามีฉันลอยอยู่ในอากาศหนักอึ้งและไม่อาจปฏิเสธได้ ไม่มีการโต้เถียงกับชายผู้ที่พูดจากใจผู้ที่แสดงเจตนาของเขาอย่างชัดเจนผู้พิพากษาไอเบาๆน้ำเสียงของเธอสั่นเล็กน้อย ขณะที่เธอพูดกับห้องเอาละ เธอพูดฉันคิดว่านั่นเป็นการตัดสินเรื่องนี้เธอหันไปหาลูกชายของฉันสายตาของเธอแข็งกร้าวความปรารถนาของพ่อของคุณชัดเจนศาลนี้จะเคารพความปรารถนานั้นฉันถอนหายใจออกมา โดยไม่รู้ตัวว่าฉันกลั้นหายใจอยู่ความโล่งใจแผ่ซ่านไปทั่วตัวฉันผสมผสานกับความเจ็บปวดที่หวานอมขมกลืนสำหรับชายที่ฉันสูญเสียไปและลูกชายที่ฉันแทบจะจำไม่ได้แต่ส่วนใหญ่แล้วฉันรู้สึกภูมิใจในสามีของฉันที่คิดล่วงหน้าภูมิใจในตัวเองที่ยืนหยัด และภูมิใจในชีวิตที่เราสร้างขึ้นมาด้วยกัน
แม้ว่ามันจะไม่ได้เป็นไปตามที่ฉันหวังไว้ทุกอย่างก็ตาม
ขณะที่ห้องพิจารณาคดีว่างลงฉันก็สบตากับลูกชายของฉันชั่วขณะหนึ่งฉันเห็นแววตาของเด็กชายที่เขาเคยเป็นคนที่ต้องการฉันคนที่รักฉันคนที่ไว้ใจฉันแต่มันก็หายไปในทันทีถูกแทนที่ด้วยความโกรธ และความอับอายฉันไม่รู้ว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไรแต่ฉันรู้สิ่งหนึ่งอย่างแน่นอนฉันได้ทำสิ่งที่ถูกต้องเพื่อสามีของฉันและเพื่อตัวเองแล้วไม่ดรอป
ผู้พิพากษาตัดสินให้ฉันชนะแน่นอน
ฉันหวังว่าฉันจะบอกได้ว่าฉันไม่รู้สึกอะไรเลยนอกจากชัยชนะ แต่ความจริงก็คือมันเป็นค็อกเทลของอารมณ์ความเสียใจความโล่งใจ และใช่ความภาคภูมิใจเล็กน้อยเท่าๆกันลูกชายของฉันเดินออกจากห้องพิจารณาคดีใบหน้าของเขาแดงก่ำและกรามเกร็งไม่แม้ แต่จะเหลียวกลับมามองฉันทนายความของเขาซึ่งเริ่มต้นวันด้วยท่าทีเหมือนกำลังจะชนะเกมโชว์ตอนนี้เดินตามหลังเขาไหล่ตกเหมือนกับว่ามีใครเพิ่งจะขโมยเงินค่าอาหารกลางวันของเขาไป ฉันเกือบจะสงสารผู้ชายคนนั้นเกือบจะแต่แล้วฉันก็นึกถึงวิธีที่เขายิ้มเยาะฉันและฉันก็ตัดสินใจว่าเขาสามารถรับมือกับความอัปยศสูเล็กน้อยได้ส่วนลูกชายของฉันนั่นเป็นความเจ็บปวดอีกแบบหนึ่งการมองเขาเดินจากไปฉันรู้สึกเจ็บแปลบจากความทรงจำนับพันงานวันเกิดหัวเข่าที่ทะลอกปอกเปิดการพูดคุยกันตอนดึกเกี่ยวกับความฝันและความกลัว ฉันสงสัยว่าเราจะหาทางกลับมาคืนดีกันได้หรือไม่หรือว่าการต่อสู้ในห้องพิจารณาคดีครั้งนี้ จะเป็นบทสุดท้ายในเรื่องราวของเราแต่ขณะที่ฉันเก็บข้าวของและเดินออกจากศาลนั้นฉันก็รู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างเช่นกันฉันรู้สึกภูมิใจที่ได้ยืนหยัดเพื่อตัวเองเพื่อความปรารถนาของสามีและเพื่อความรักที่เราสร้างขึ้นมาตลอดชีวิตภูมิใจที่ฉันไม่ปล่อยให้ความรู้สึกผิดหรือความกลัวหรือแม้กระทั่งความเสียใจของครอบครัวที่แตกแยกมาขัดขวางไม่ให้ฉันทำในสิ่งที่ถูกต้องฉันตระหนักว่าบางทีเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ผ่านมาว่าฉันแข็งแกร่งกว่าที่ฉันเคยให้เครดิตตัวเองเสียอีก และให้ฉันบอกคุณผู้หญิงทั้งหลายนั่นเป็นความรู้สึกที่ควรค่าแก่การลิ้มลอง เมื่อฉันกลับถึงบ้านบ้านรู้สึกแตกต่างออกไป
สว่างขึ้นเล็กน้อย
เงาที่เคยอยู่ในมุมห้องตั้งแต่สามีของฉันจากไปดูเหมือนจะจางลงเล็กน้อยฉันถอดรองเท้ารินไวน์แก้วใหญ่ให้ตัวเอง และเปิดเพลย์ลิสต์เพลงเก่าโปรดของฉัน และจากนั้นตรงกลางครัวของฉันฉันก็เต้นรำฉันเต้นรำเหมือนไม่มีใครดู เพราะพูดตามตรงไม่มีใครดู ฉันหมุนตัวไปรอบๆบนพื้นลีโนเลียมหัวเราะ ให้กับตัวเองรู้สึกว่าปีเดือนที่ผ่านมาละลายหายไปชั่วเวลาอันมีค่าไม่กี่นาที ฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่เพิ่งจะรอดชีวิตจากละครในห้องพิจารณาคดีฉันเป็นแค่ฉันอิสระร่าเริง และมีชีวิตชีวาแน่นอนว่าเช้าวันต่อมาหัวเข่าของฉันก็เตือนฉันว่า ฉันไม่ได้อายุ 20 ปีอีกต่อไปแล้ว แต่คุณรู้อะไรไหม มันคุ้มค่าบางครั้งคุณต้องเตือนโลก และตัวเองว่าคุณยังอยู่ที่นี่ยังคงต่อสู้ และยังคงสามารถสร้างเวทมนต์เล็กๆ น้อยๆ ได้ ในวันต่อๆมาฉันพบว่าตัวเองกำลังไตร่ตรองถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นฉันนึกถึงสามีของฉัน และวิธีที่เขาเชื่อมั่นในตัวฉันเสมอแม้ว่า ฉันจะสงสัยในตัวเองก็ตามฉันนึกถึงลูกชายของฉัน และการตัดสินใจที่เขาทำและวิธีที่ฉันอาจจะมีส่วนทำให้เขาเป็นผู้ชายที่เขาเป็นในวันนี้ ฉันนึกถึงการให้อภัยว่า มันไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณให้กับผู้อื่นแต่เป็น
สิ่งที่คุณต้องให้กับตัวเองด้วย
ฉันตระหนักว่าการยืนหยัดเพื่อตัวเองไม่ใช่แค่เรื่องเงินบ้าน หรือพินัยกรรมมันเกี่ยวกับการทวงคืนคุณค่าของตัวเองเสียงของตัวเอง และเรื่องราวของตัวเอง และเพราะว่าชีวิตมีอารมณ์ขันฉัน จึงพบว่าตัวเองต้องรับโทรศัพท์จากญาติที่ไม่ได้ยินข่าวคราวมานานหลายปี
ทันใดนั้นทุกคนก็อยากจะโทรมาดูว่าฉันเป็นอย่างไรบ้าง
คุณลินดาลูกพี่ลูกน้องของฉัน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยพยายามจะขายยาเม็ดลดน้ำหนักที่น่าสงสัยให้กับฉันในงานรวมญาติโทรมา เพื่อให้กำลังใจพี่สะใภ้ของฉันส่งตะกร้าผลไม้มาให้ใหญ่ จนฉันต้องแบ่งให้เพื่อนบ้านครึ่งหนึ่งแม้ แต่คุณมาศเพื่อนเก่าของฉัน ซึ่งไม่เคยพลาดเรื่องซุบซิบนินทาก็มาปรากฏตัวที่ประตูบ้านของฉันพร้อมกับแคสเซอโรลและคำถามนับพัน ฉันอดหัวเราะไม่ได้ดูเหมือนว่าไม่มีอะไรจะนำครอบครัวมารวมกันได้เหมือนกับละครเล็กๆ น้อยๆ และเงินจำนวนมากแต่ท่ามกลางทั้งหมดนั้น ฉันพบว่าตัวเองรายล้อมไปด้วยความรักความรักที่แท้จริง และจริงใจเพื่อนๆที่มาพร้อมกับอ้อมกอดและเสียงหัวเราะ เพื่อนบ้านที่เสนอจะตัดหญ้าให้หรือนำจดหมายเข้ามาให้แม้ แต่บุรุษไปรษณีย์ที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคดีในศาลก็ยกนิ้วให้และขยิบตาให้ฉัน มันทำให้ฉันนึกขึ้นได้ว่าไม่ว่าเรื่องต่างๆ จะยากลำบากแค่ไหนเราก็ไม่เคยโดดเดี่ยวอย่างแท้จริงมักจะมีใครสักคนอยู่เคียงข้างคุณเสมอแม้ว่า จะเป็นแค่ผู้หญิงที่อยู่ท้ายถนน ซึ่งทำขนมปังรสกล้วยที่อร่อยที่สุดในโลกก็ตาม และดังนั้นขณะที่ฉันนั่งอยู่ที่นี่ในตอนนี้ พร้อมกับไวน์ในมือ และเพลงที่เล่นเบาๆเป็นฉากหลังฉันอยากจะถามคุณว่าคุณเคยต้อง
ยืนหยัดเพื่อตัวเองในเวลาที่สำคัญที่สุดหรือไม่
คุณเคยเผชิญกับช่วงเวลาที่คุณต้องเลือกระหว่างสิ่งที่ง่ายกับสิ่งที่ถูกต้องหรือไม่ หรือบางทีคุณอาจมีเรื่องราวในครอบครัวที่โลดโผนพอๆกับเรื่องของฉัน
เพราะพูดตามตรงเราทุกคนมีเรื่องราวแบบนั้นอย่างน้อยหนึ่งเรื่อง
ฉันอยากจะฟังเรื่องราวของคุณแบ่งปันในความคิดเห็น เพราะเรื่องราวของคุณก็มีความสำคัญเช่นกัน และถ้าคุณชอบเรื่องราวส่วนเล็กๆนี้ ในชีวิตของฉันอย่าลืมกดปุ่มติดตามที่นี่เราเชื่อว่า ผู้หญิงทุกคนสมควรที่จะได้รับการรับฟังเรื่องราวของเธอ และอาจจะได้รับความยุติธรรมเล็กน้อยด้วย เพราะชีวิตไม่ใช่แค่การต่อสู้ที่เราต้องเผชิญ แต่เป็นเสียงหัวเราะที่เราพบเจอ ระหว่างทางความรักที่เรายึดมั่น และความแข็งแกร่งที่เราค้นพบในตัวเอง ดังนั้นรินเครื่องดื่มให้ตัวเองเปิดเพลงโปรดของคุณ และจำไว้ว่าคุณแข็งแกร่งกว่าที่คุณคิด และบทที่ดีที่สุดของคุณยังรออยู่ข้างหน้าแด่พวกเราผู้หญิงขอให้เราพบความกล้าหาญที่จะเต้นรำในครัวของเราเสมอไม่ว่าชีวิตจะโยนอะไรมาให้เราก็ตาม เรื่องราววันนี้พาเราเห็นหญิงคนหนึ่งที่ยืนหยัดท่ามกลางแรงบีบคั้นของกฎหมายความโลภและบาดแผลในครอบครัวเธอเลือกความสงบแทนการโต้เถียงเก็บหลักฐานแทนการตะโกน และยืนขึ้นเพื่อศักดิ์ศรีของตนเอง และความทรงจำของสามีจนวิดีโอคำให้การที่เตรียมไว้ล่วงหน้าพลิกเกมในห้องพิจารณาทุกคำของเขาย้ำคุณค่าของบ้าน ที่สร้างจากความรักและความรับผิดชอบไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเรื่องนี้เตือนให้ผู้ประกอบการฟรีแลนซ์ผู้สร้างคอนเทนต์และคนทำงานทุกวัยเชื่อในระเบียบวินัยการเตรียมพร้อมและขีดเส้นที่ชัดเจนกับสิ่งที่ไม่ยุติธรรม การให้อภัยอาจเกิดขึ้นภายหลังแต่การปกป้องคุณค่า และชื่อเสียงต้องทำเดี๋ยวนี้ เมื่อมองย้อนกลับเราเรียนรู้ว่าความนิ่งความจริง และหลักฐานชัดเจนคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุด และความเข้มแข็งแท้จริงมักเกิดจากความรักที่เรายึดมั่นคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ลองเขียนหนึ่งสิ่งที่คุณจะนำไปใช้ในชีวิตจริงไว้ใต้คลิป เพื่อแบ่งปันแรงบันดาลใจกับคนอื่นๆ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา